อ้าวสวดมนต์ทำวัดเสร็จเรียบร้อยต่อจากนี้ไปเอานั่งปฏิบัติภาวนา อ้าวพ่อใหญ่แม่ใหญ่เราเด้อนั่ง อุบาสก จะเรียกว่าเป็นอุบาสกอุบาสกโยมผู้ชายเรานั่ง ขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายวางลงวางลงบนตักเรา โยมผู้หญิงโยมผู้หญิงเราอุบาสิกา ถนัดนั่งขัดสมาธิก็ได้ พับเพียบก็ได้หรือท่าเทพนมเราก็ได้ นั่งตั้งกายตรงๆนะ ยังไม่ตรงก็ฝึกให้มันตรงๆตั้งกายตรง มีสติอยู่เฉพาะหน้าเรา ไม่ต้องไปคิดถึง บ้าน ถึงที่อยู่อาศัย ไร่นาสาโทอะไรต่างๆนานา หนี้สินอะไรวางไว้ก่อนวางไว้ทั้งหมดเลย วางไว้ทั้งหมดวันนี้ จนถึงวันสุดท้ายว่าเรามาฝึกตัวเอง ฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจกายก็คือนี่แหละ ขาแขนตัวตนของเรานี่แหละว่ากายะ กายเรามาฝึก ยังไม่เคยนั่งสมาธิก็นั่งนั่ง ไม่เคยนั่งนิ่งๆก็ต้องนั่ง ไม่เคยกำหนดก็ต้องกำหนด นิ่งๆแล้วก็ดูเข้าไป ข้างในมีสติ อย่างที่บอกว่าหายใจเข้าดูลึกๆซะก่อน ลึกๆซะก่อน ยาวๆซะก่อนหายใจเข้าหายใจออก จากนั้นก็กำกับว่าพุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เวลาที่จะตีระฆัง พอลั่นระฆังปิ้ง นี่นะ แล้วก็พนมมือไหว้ขึ้น ต่อจากนั้นไปแล้วเราก็จะได้ ฟัง พระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ท่านอบรมเราต่อไปอีกตั้งใจ